สวัสดีค่ะวันนี้จีจี้จะมารีวิวผ้ากันเปื้อ
ผ้ากันเปื้อนมีกี่สีคะ
น สีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีชมพู
เหรอมีลายอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ลายเป็ด
ลายเป็ด
ลายโดเรมอน
ลายโดเรมอน
ลายลิงลายแคตตี้
ลายยิง ลายคิตตี้โอ้โห สุดยอดจะแกะอันไหนก่อนเลยคะ แกะเลยค่ะแกะก่อนเลยค่ะเอาไหนดีคะ
เอาโดเรมอน
โอเคแกะเลยค่ะ ทำอย่างนี้เดี๋ยวป้าดูให้แป๊บหนึ่งนะคะ
ป้าแกะให้ไหม
เดี๋ยวป้าแกะให้นี่แกะตรงนี้ลูกนี่
เอาเหรอ
แกะตรงนี้ดึงตรงนี้ดึงนี้ออกมา
โอ้
ได้ไหมคะ
ไม่ไหว
ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ผมเข้าปาก
นี่ไง
ว้าว
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงสิลูกค่อยๆดึงค่อยๆดึงลูก ค่อยๆดึงว้าวแกะให้เพื่อนดูสิคะโชว์เพื่อนดูชี้โอ้โห มีถุงมือด้วยเหรอใส่ถุงมือให้เพื่อนดูก่อนใส่ถุงมือให้เพื่อนดูแล้วโอ้สวยจังเลย
ยาย
เลื่อนเข้าไปอีกไหมมันเลื่อนเข้าไปมันทะลุได้ลูกมันตรงนี้ใช่ค่ะ
เอาเหรอ มันคืออะไร
มันเอาไว้กันแขนหนูไงลูก
เอา
นี่ไง
เวลามันถูกแขน
ใช่ค่ะ <coughs> อ่ะอีกใส่ให้หมดใส่นี้ด้วยโอ้โห
ไม่ไปแล้ว
อ่ะงั้นใส่นี้ก่อนใส่เพื่อนดูก่อนใส่หัว
ตอนนี้นะคะ
อันนี้อธิบายให้เพื่อนฟังซิสวยไหมอันนี้
ชื่อไหม แล้วก็มาตรงนี้
แล้วก็มัดตรงนี้ใช่ไหมคะพูดดังๆสิลูกพูดดังๆ จีจี้ใส่ผ้ากันเปื้อนเอาไว้ทำอะไรคะลูก
เอาไว้ทำโนนะ
เอาไว้ทำโดนัทใช่ไหม ไหนดูที่หันมาให้เพื่อนดูหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงว้าวสวยจังเลยอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมคะใส่เพื่อนดูให้หมดเลยไหม ถ้างั้นแกะที่ช้องแกะที่ช้องถอดออกโอ้โดเรมอนสวยไหมลูก
สวยค่ะ
สวยใช่ไหมคะ
เราไปลายจะปี้
ต่อไปลายคิตตี้นะโอเค อันนี้โดเรมอนนะครับนี่โดเรมอน
แกะตรงไหนนะ
แกะตรงนี้แกะนี่แกะเดี๋ยวปัดยังไงแกะ
ไม่รู้แกะเอง
โอเค ดึงดีๆกับโลกดึงดีๆดึงดีๆ โอ้ยอันนี้ลายเดียวกันกับจิจี้เยยจุจิจมปูเยย ใช่ไหมกะดึงออกมากะ ว้าวสวยจังเลย ใส่เพื่อนดูใส่เพื่อนดู ใส่ให้เพื่อนดู
มาถูกทางไหม
ถูกทางค่ะ โอ้เหมือนชุดนอนเลยค่ะ จีจี้จะเอามาทำขนมโดนัทกับคุกกี้กับซาลาเปากับเค้กใช่ไหมคะ
ได้ได้
แต่จีจะทำให้เพื่อนๆดูเหรอคะ
จ้ะ
โอ้ยจีเก่งจังเลย
แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อน
แล้วก็ใช้ผ้ากันเปื้อนดูจีโอ้โหลายคิตตี้ ถามเพื่อนๆซิว่าจีจี้สวยไหม
จีจี้สวยไหม
สวยค่ะเอาหมุนหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงว้า ต่อไปอันต่อไปลูก
ต่อไปเป็นลายเป็ดก้าบ
ลายเป็ดกาบกาบนะคะ ลายเป็ดกาบกาบ กาบกาบกาบ
เป็ดไปมีตาสองฟองเลย
แต่กระจุงเลมงปะในเกิงมีไอปูเป อันนี้นะกานี่แหละคิตตี้กา ต่อไปกะลายอะไรเอ่ย
ลายเป็ดกับลายลิง
ลายแกก็ได้ลิงลิงร้องยังไง
อูดอูด
<laughs> โอ้โห สวยจังเลย
เดี๋ยวเราจะใส่อะไร
ใส่ให้ดูใส่เพื่อนดูใส่เพื่อนดู ใส่เพื่อนดูค่ะ โอ้โห สวยจังเลย อันต่อไป โอ้สวยมากเลยค่ะ ว้าหมุนจิลูก โอ้โห อันนี้รูปลายอะไรลูก
จริง
ลายลิงเหรอโอ้นี่ไงมีอันนี้มีคิตตี้ มีเป็ดมีโดเรมอน
แล้วก็มีลิง
แล้วก็มีลิงใช่ไหมคะ อ้าว
เดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อน
ใส่นี่ก่อนโอเค
ค่ะวันนี้จีจี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้สวยจังเลยมีแต่ชุดสวยจังอันนั้นเลยโอ้